อาหารที่อาจจะส่งผลต่อการเกิดสิวได้ เอ้ยสิวเป็นเรื่องทุกข์ใจของใครหลายๆคน สิวสามารถเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยหลายสาเหตุ เช่น ความสะอาด ความเครียด ฮอร์โมน รวมถึงการบริโภค หรือการกินในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะ อาหารบางประเภทก็กระตุ้นให้เกิดสิวได้เหมือนกันนะ เช่น อาหารที่มีน้ำตาลสูง ขนมหวาน เบเกอรี่ น้ำอัดลมน้ำผลไม้กล่องเป็นต้น เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นหรือก็เพราะอาหารที่มีน้ำตาลสูงทำให้ระดับอินซูลินในเลือดเพิ่มขึ้น ซึ่งกระตุ้นให้การเกิดน้ำมันบนผิวหน้าสะสมน้ำมันและสิ่งสกปรกจะมีโอกาสเพิ่มการเกิดสิวได้นั่นเอง ถ้าเป็นสิวเรื้อรังและไม่หายสักทีล่ะเออเราก็ติดขนมหวานติดอะไรที่มีน้ำตาลซะด้วยสิทำไงดีหรือควรงดน้ำตาลก่อน และต้องมาดูอาจจะเป็นจากสาเหตุนี้ก็ได้ อาหารที่ผลิตจากนม เช่น นมวัว โยเกิร์ตชีส มีโอกาสทำให้เกิดสิวเพิ่มขึ้นได้เช่นกัน และเป็นเพราะอะไรก็เพราะโปรตีนในนม เช่น เวย์ เคซีน อาจส่งผลต่อการเกิดสิวได้ไงล่ะ ทำไงลดน้ำตาล ถ้าลดน้ำตาลแล้วสิวก็ยังไม่หาย ก็ลองลดการบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีนมวัว ชีส โยเกิร์ต หรือเลือกกินนมจากพืชแทน เช่น นมถั่วเหลือง นมจากอัลมอนด์นะคะ และอาหารเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง อาหารที่มีไขมันสูงสูง อาหารที่ทอดด้วยน้ำมัน เช่น ไก่ทอด เฟรนช์ฟราย หมูกรอบ ของทอดต่างๆ เหล่านี้ก็กระตุ้นทำให้เกิดสิวได้ เช่นกัน หรือทำให้สิวเพิ่มขึ้นได้นั่นแหละ มันเป็นยังไงนะหรือก็เพราะมันมีไขมันทรานส์และน้ำมันที่ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะเหล่านี้จะเป็นการเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกายทำให้เกิดอาการอักเสบในผิวหนังแต่สิวทุกเม็ดที่เกิดขึ้นไม่ได้ขึ้นกับอาหารเสมอไปนะจ๊ะสิวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุการดูแลความสะอาดและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมความเครียดฮอร์โมนสิ่งเหล่านี้ก็กระตุ้นการเกิดสิวได้เช่นกันและรวมถึงอาหารที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวเรื่องสิวๆจึงจำเป็นต้องดูแลหากเป็นสิวไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องกวนใจมากมากทีนี้เรามาดูอาหารที่สำหรับคนอยากผิวใสไร้สิวหน้าสวยนะคะกินเหมือนกันค่ะ แต่กินอาหารเหล่านี้ปลาและอาหารทะเลเช่นแซลมอนปลาทูหอยนางรมแหล่งของโอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบของผิวให้โปรตีนคุณภาพดีช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างเซลล์ใหม่ด้วยนะและต่อไปก็คือผักผักผลไม้สีส้มสีแดงวิตามินซีสูงสูงเช่นมะเขือเทศส้มเพราะสิ่งเหล่านี้เขามีเบต้าแคโรทีนไลโคปีนช่วยป้องกันแสงแดดจากภายในลดการอักเสบของผิวและก็มีวิตามินซีช่วยกระตุ้นการเสริมสร้างคอลลาเจนและต่อไปสิ่งที่ควรกินก็คือถั่วข้าวกล้องและธัญพืชไม่ขัดสีมีอะไรบ้างนะหรืออัลมอนด์วอลนัทเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพราะเหล่านี้เขามีวิตามินบีรวมช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำลดสิวได้ด้วยนะและเขามีใยอาหารด้วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายจึงป้องกันการเกิดสิวได้อีกทางนึงและมีอีกนะอาหารที่มีโปรไบโอติกมีอะไรมาดูกันโยเกิร์ต original นมเปรี้ยวกิมจิเทมเป้อาหารเหล่านี้เขาก็จะไปช่วยปรับสมดุลในลำไส้ส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีนั่นเองก็เลยส่งผลต่อผิวให้ผิวดีขึ้นยังไงล่ะรู้อย่างนี้แล้วก็เลือกกินตามที่สะดวกนะคะไม่จำเป็นต้องขนทุกอย่างเข้าปากทั้งหมดที่กล่าวมานะจ๊ะ